เมื่อพูดถึงการเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทย ใครจะไม่สนใจกันหลายๆ คน การเตรียมตัวอย่างมีประสิทธิภาพในการเผชิญกับเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว และเป็นอันตรายก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับทุกๆ คน แต่เมื่อพูดถึงการเตรียมตัวสำหรับอนาคต ความจริงแล้วเราเตรียมตัวอย่างไรดี วิธีการที่ดีที่สุด เพื่อเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทยคืออะไร วันนี้เรามาดูกันว่าการเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทย จะมีวิธีการอย่างไรบ้าง และวิธีการใดที่จะช่วยให้เราเตรียมตัวอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ในงานสัมมนาวิชาการประจำปี FTI Outlook สองพันยี่สิบหก ที่จัดขึ้นเมื่อวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องออดิทอเรียมอาคาร สาม ชั้น สอง ปตท สำนักงานใหญ่ ได้มีการเปิดเผยข้อมูลและวิจารณญาณเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจโลกและไทย และแนวโน้มเศรษฐกิจอุตสาหกรรมในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องรู้และเตรียมตัวอย่างมากๆ นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดร.สุรเกียรติ์ เสถียรไทย ได้มีการบรรยายพิเศษ ในงานนี้เรื่อง Navigating the Global Economic Landscape รู้รอบทิศคิดรอบด้านเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและน่าสนใจมากๆสำหรับทุกๆ คน ดร.สุรเกียรติ์ได้นำเสนอวิชาการและความรู้ที่มีคุณค่ามากๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจและเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทยอย่างมีประสิทธิภาพ แต่นี่ก็เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างกันออกมาคือวิธีการเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทย ที่ดร.สุรเกียรติ์นำเสนอมาจริงๆ จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือไม่ มีวิธีอื่นๆ ที่เหมาะสมกว่าใช่ไหม ทำไมถึงต้องเตรียมตัวอย่างนี้ คำตอบที่ไม่ใช่เดียวกันอาจจะมีอยู่มากมาย แต่เราต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรดีเพื่ออนาคตของเศรษฐกิจไทย ความคิดเห็นของคุณอย่างไร งานนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นเพียงหนึ่งในการสนับสนุนการวิจัย และการเรียนรู้ของอาจารย์และนิสิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากต่อทั้งอาจารย์นิสิต และภาคประชาสังคมทั้งหมดจริงๆ แล้ว การสนับสนุนการวิจัย และการเรียนรู้นี้มีความสำคัญมากๆสำหรับการพัฒนาและการเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทยจึง เป็นเหตุผลที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง รองศาสตราจารย์ดรสุชนาชูนิตจากคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้นำเสนอความคิดเห็นและความรู้ของตนเองในงานนี้ ซึ่งเป็นความรู้ที่มีคุณค่ามากๆสำหรับทุกๆ คน ดรสุชนาได้นำเสนอวิชาการและความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญและน่าสนใจมากๆ แต่นี่ก็เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างออกมาคือวิธีการเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทย ที่ดรสุชนานำเสนอมาจริงๆ จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือไม่ มีวิธีอื่นๆ ที่เหมาะสมกว่าใช่ไหม ทำไมถึงต้องเตรียมตัวอย่างนี้ คำตอบที่ไม่ใช่เดียวกันอาจจะมีอยู่มากมาย แต่เราต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรดีเพื่ออนาคตของเศรษฐกิจไทย ความคิดเห็นของคุณอย่างไร สุดท้ายแล้วการเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทย จะมีวิธีการอย่างไรบ้าง วิธีการใดที่จะช่วยให้เราเตรียมตัวอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด การเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทยคือเรื่องที่สำคัญ และน่าสนใจมากๆสำหรับทุกๆ คน จึงต้องมีการเรียนรู้และเตรียมตัวอย่างมากๆ เพื่ออนาคตของเศรษฐกิจไทยที่ดีและมีคุณค่ามากๆ ความคิดเห็นของคุณอย่างไร คุณคิดว่าวิธีการเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทย ที่ได้รับการนำเสนอในงานนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือไม่ มีวิธีอื่น ๆ ที่เหมาะสมกว่าใช่ไหม มีความคิดเห็นแตกต่างอย่างไร มาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเป็นเพื่อนร่วมทางในการเตรียมตัวสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจไทยกันเถอะ